สวัสดีครับวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม ฮอนด้า ซิตี้ Type S ตัวท็อป ระบบไฟฟ้าทั้งคันดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมสีสันโดยรวมสวยงามบอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับผมช่วงล่างนิ่งเงียบนะครับผม ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนยี่ห้อมิชลินด้วยนะครับผมใช้งานอีกยาวเจ้าของเดิมเปิดร้านซักรีดนะครับย่านรามคำแหงนะครับผม เปลี่ยนรถใหม่เลยขายให้เราใช้กันนะครับผม นี่นะฮะ ภายในสวยงามนะครับผม วิทยุ ยู เอส บี ด้วยนะครับยี่ห้อ Pioneer นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผม สตาร์ท ทีเดียวติดนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ล้อแม็กแต่งสวยด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบนะครับผม ขับขี่ทางไกลสบายนะครับผมไร้ปัญหาความร้อนนะครับ ใครหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมอายุทาจัดให้ขอบคุณครับ